สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มาพบกับสาวภูไทอีกแล้วพี่น้องนะคะเนาะ มาพบกับสาวภูไทยายเตื่อยจ้าอีกแล้วพี่น้องเนาะ นี่ยายเตื่อยนะคะ พามาชมนะคะ เทคนิค เกี่ยวกับ ยางพาราอีกแล้วพี่น้อง นะคะยางพาราเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะคะฝนตก หน้านี้หน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ ชาวสวนเฮาก็ คงจะบ่ค่อยยิ้มเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้หน้าฝน เฉพาะชาวสวนยางพาราเด้อพี่น้อง ยายเตื่อยก็เลยมีเทคนิคนะคะ มาฝากพี่น้องนะคะ มาตอนกันนะคะเนาะ กับยางหน้าเปียกเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า ยางโดนความชื้นเนาะ หน้ายางชื้นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยต้นนี่เปียกพี่น้อง นะคะ เปียกนะคะ พี่น้องหน้าชื้นเนาะ มีเตยมีเทคนิคมาฝากพี่น้องนะกับการกรีดยางนาชื้น ทำยังไงให้ได้น้ำยางนะคะ ไม่ให้ยาง อาบหน้านะคะ ออกมาตาม ต้นยางของยางเนาะ ตามเปลือกไม้ของยางพี่น้องเพราะน้ำยางนี่พอเขาตัดปุ๊บนี่ มันสิไหลนะคะ ออกมาตามเปลือกไม้นะคะ เป็นเส้นเป็นเส้นนะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดจังไดนะคะจังบ่ให้มันไหลไปจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ เนี่ยพี่น้องถ้าปุ๊บว่าเฮาเปลือกไม้เฮานี่หน้ายางมันก็สิไหลไปตาม น้ำยางมันสิไหลไปตามร่องของเปลือกต้นยางเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันได้ความชื้น ของน้ำฝนนะคะ ที่มันเปียกต้นยางของเราเนาะ ยางยายเตื่อยกรีดได้เช้าที่3ที่4นี่นะพี่น้อง อันดับแรกพี่น้องเฮาใส่หลังมีดให้เป็นประโยชน์นะคะเนาะ มีดกรีดยางพารานี่เวลานี่มันจะมีประโยชน์ทุกส่วนนะคะ ที่เราต้องใช้งานเนาะ หลังมีดนะคะ หรือส้นมุมของมีดข้างหลังเนี่ยนะคะเนาะ มันก็สิเฮ็ดประโยชน์ให้เฮาได้ต้นยางนะคะเนาะอันดับแรกนะคะยายเตื่อยก็จะแนะนำพี่น้องนะคะ เกี่ยวกับเปลือกไม้เปลือกยางพาราเนี่ยพี่น้อง อันดับแรกเราใช้หลังมีดนะคะ รู้ว่าต้นไหนมันเปียกข้างบนนี้มันไม่เปียกแน่นอนนะคะ มันไหลได้เพราะมันมีความชันเนาะนี่ นะคะ เพราะมันมีความชัน แต่ถ้าเรากรีดยางนะคะ เอา คืบหนึ่งของต้นยางนะคะ ยางมันจะเอียงโค้งวงรีนะคะ ยางมันก็บ่ค่อยไหลแห้งเนาะพี่น้องเนาะมันจะไหลเอื่อยๆพี่น้อง มันเฮ็ดให้น้ำยางที่มันไหลมาตามคลองเนี่ย อาบนาเนาะค่ะเพราะยางนาชื้นนะพี่น้องเนาะ อันดับแรกเลยนะคะทางลงนี่ก็ชื้นคือกันพี่น้องเฮาต้องเอาหลังมีดนี่ขูดเนาะพี่น้องเนาะ ได้เตือนสิขูดให้เบิ่งนะคะ ใช้หลังมีดนะคะ กล้องขยับหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเคิกอะพี่น้อง
มันเคิกเลยครับ
มันเคิกเนาะพี่น้องเนาะว่าไงพี่น้องเฮาใช้หลังมีดนี่เขา เฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์นะคะให้มากที่สุดนะคะเนาะกับมีดกรีดยางเฮาเนาะเฮาดึง ขูดออกนะคะ เปลือกของเขาเนี่ยนะคะเนาะขูด ผิวเปลือกต้นยางพารานี่ขูดออกเฉพาะวันที่ ต้นยางเรามีความชื้นนะคะ เนี่ย เฮาก็ขูดออกแล้วพี่น้องเนาะ เพราะยางพาราเรามันเป็นเปลือกเนาะพี่น้องเป็นเปลือกเป็นเกล็ดพี่น้อง เฮาก็ต้องขูดผิว นี่ออกนะคะเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ คือกันก็เฮาติดหมวกกันฝนนะพี่น้อง ที่เราติดหมวกกันฝนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ ฝนมันหล่นลงมานะคะร่วงลงมาถูกแก้วยางของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เที่ยวยางของเฮาว่าซั่น
นะคะ พี่น้อง แล้วพอเฮาขูดแบบนี้ปุ๊บ มันจะบ่มีความชื้นแล้วพี่น้องนะคะ ที่ว่ามันตกค้างอยู่นะพี่น้องมันยังบ่แห้งเนาะเพราะว่าเฮาก็ต้องการกรีดนะฮู้อยู่แล้วว่ามื้อนี้ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลงมายางเฮาก็แข็งทันนะคะพี่น้องเนาะแต่ว่าหน้ายางปานนี้ มันบ่เปียกแห้งพี่น้องมันมีความชื้นนะคะเฮาก็ต้องใช้วิธีนี้พี่น้อง เพื่อที่จะบ่ให้รายได้ของเฮา ลดลงเนาะพี่น้องเนาะ
มันสุ่ม
น่าพี่น้องมานี่ นะคะเสร็จแล้วเฮาก็ทำการกรีดเนาะพี่น้องเนาะ กรีดเดี๋ยวพี่น้องทำการกรีดนะคะกับปักมีดอย่างปกตินี่แหละพี่น้อง นะคะ ข้างบนนี่จะบ่อันนี้อยู่แล้วพี่น้องบ่อาบหนาอยู่แล้วนะคะ เวลากรีดยางหนาเอือดนะพี่น้องนะต้องกรีด เราต้องกรีดบางๆนะขี้ไม้บางๆนะคะ เพื่อที่ไม่ให้น้ำที่มันค้างอยู่ มันค้างอยู่แถวแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะค้างอยู่แถวลำต้นเนี่ยมันไหลซึมเข้าเนื้อเยื่อของต้นยางเนาะพี่น้องเนาะ เขาต้องกรีดบางๆพี่น้องอย่ากรีดถึงท่อน้ำเลี้ยงนะห้ามกรีดถึงท่อน้ำเลี้ยงเป็นเด็ดขาดนะคะเนาะ แล้วก็ห้ามเอาน้ำนะคะน้ำ ห้ามนะคะ ห้ามกรีด เข้าไปถึงท่อน้ำยาง ชั้นติดท่อน้ำเลี้ยงนะคะ เพราะว่าจะทำให้หน้ายางเราช้ำได้ และข้อเสียก็คือนะคะกรีดยาง ต้น ที่มันชื้นอยู่นะหน้าที่มีความชื้นนะคะ จะทำให้ยางเรามีโอกาสนะคะ 100%เลยคือตายนึ่งนะคะ ทำให้โรคเชื้อรานะคะจับง่ายนะคะ ถ้าคนกรีดบ่เป็นอย่าหัดเลียนแบบพี่น้อง ถ้าไม่เข้าใจกรีดอย่าทำนะคะอย่ารีทำนะคะต้องรอให้ต้นยางเราแห้งก่อนนะคะ เนี่ยพี่น้องเขาก็ต้องขูดนะคะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้หน้ายางต้นยางเรามันมีความชื้นเนาะ เนี่ยพี่น้อง เขาต้องขูดพี่น้องใช้หลังมีดนะคะตรงนี้นะคะขูด นะคะเนี่ยพี่น้อง ขูดนะคะขูดง่ายๆเองพี่น้อง ขูดแค่ผิวเปลือกมันออกนะคะผิวของเปลือกต้นยางนะคะออกนะคะสำหรับยางตายนึ่งนะพี่น้องเทคนิคง่ายๆเองนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ห้ามกรีดเข้าไปถึงท่อน้ำยาง ชั้นในเนาะพี่น้องเนาะกินเลี่ยๆแค่ ผิวเผินนะพี่น้องนะเข้าก็ได้น้ำยางนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการที่เข้ากินเข้าไปหลายๆพี่น้อง ปักด้วยมีดหรือแม้กระทั่งรีดเอาถึงท่อน้ำยางเลยน้ำส่วนที่มันเปียกชื้นเนี่ยจะลงไปนะคะลงไปแถวนี้เห็นไหมพี่น้องมันสิชื้นอยู่มันสิลงไปพร้อมกับน้ำยางมันจะทำให้เชื้อราดำนะคะหรือว่าเส้นดำนะคะลงไปนะคะฝังอยู่ใน เนื้อเยื่อของต้นยางเราเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็กรีดแค่เบาๆพี่น้องนะคะเฮาก็หูอยู่เนาะ เนี่ยพี่น้องอย่าเอาเข้าถึงท่อน้ำยางนะคะ เนี่ย พี่น้อง สุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องเฮาก็จะได้น้ำยางโดยปกติพี่น้องเพราะว่าหนึ่งยางมันออกอยู่แล้วพี่น้องฝนตก ต้นยางมันดื่มน้ำเข้าไปมันจะเฮ็ดให้ต้นยางเฮาอวบนะคะมันส่งผลให้น้ำยางเราไหลดีขึ้นนะคะแล้วทีนี้เราไม่กรีดถึงท่อน้ำยางน้ำยางเราก็จะไหลนี่แหละเพราะว่าต้นยางถูกน้ำได้น้ำดีหรือมี อุดมสมบูรณ์นะคะก็ช่วงหน้าฝนนี่แหละนะคะ ต้นน้อยๆคือกันได้พี่น้อง นะคะขูดที่ยายเตยบอกนี่แหละค่ะเนาะอันนี้คือเทคนิคง่ายๆพี่น้องเทคนิคง่ายๆนะคะที่เอามาเล่าแล้วเอามาแชร์ สู่เพื่อนๆนะคะว่า วันนี้ไม่ได้ไปไหนต้นยางก็พอกรีดได้นะคะแต่ว่าจะทำให้ต้นยางเรา ชื้นสักหน่อยนะคะยายเตยก็เลยเอาเทคนิคนี้นะคะเอามาฝากนะพี่น้องเนาะเพื่อ เป็น สิ่งที่พี่น้องกำลัง คิดอยู่พี่น้องเนาะว่าสิกรีดจังไดเนาะพี่น้องว่ากรีดก็ยังยายเตยว่านะคะ เอาผ้าขนหนูไปเช็ดนะคะมันก็ไม่ดีพอนะคะจะเอาผ้าขนหนูมาเช็ดเช็ดเช็ดนี่มันก็ยังอาบหน้าอยู่นะคะน้ำยางมันอาบหน้าพี่น้องขาวปื้นหมดข้างๆลำต้นนี่เนาะพี่น้องเนาะ ยายเตื่อยก็แนะวิธีดีๆเอามาฝากพี่น้องเนี่ยค่ะเนาะเพื่อที่จะไม่ให้รายได้เรา ลดน้อยลงเนาะกับไอ้ช่วงนี้ราคายางก็เริ่มแพงนะพี่น้องเนาะ แต่เราต้องรู้จักนะคะ ว่าเราทำไปแล้วนะคะต้นยางมีผลเสียไหมหรือผลไม่เสียนะคะ ผลดีหรือผลไม่ดี ผลดีได้มากกว่าเสีย หรือเสียมาก มากกว่าดีนะคะเฮาก็ต้อง พินิจเบิ่งนะคะว่า สิ่งที่ยายเตื่อยเนี่ย มันเป็นการดี หรือมันเป็นการบ่ดีแล้วแต่ เขาว่าแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะพี่น้องเนาะสำหรับนะคะคลิปนี้ได้ยายเตื่อยค่ะ มีเทคนิคมาฝากพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะยายเตื่อยก็มีเทคนิคดีๆมาฝากตอนพี่ตอนน้องนะคะบ่หลายพี่น้องนะคะ แค่เทคนิคกรีดยางหน้าเปียกเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยแหละ พี่น้องกรีดยางพารานะคะพอฝนตกมา รายได้เฮาบ่ค่อยมีพี่น้อง ช่วงนี้จะเป็นโอกาสดีสำหรับ ชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับชาวสวนยางพาราเนาะพี่น้องเนาะก็เริ่มฮ้องไห้อีกแล้วพี่น้องนะคะเพราะว่าราคายางก็กระเตื้องขึ้นนะคะ แล้วฝนก็มาตกหน้าฝนพอดีพี่น้องนะคะจอบเอาพี่น้อง เทคนิคต่างๆเดี๋ยวเตยมอบให้พี่น้องนะคะ ก็ขอ มอบสู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะคะซอยแชร์กันไปเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดถูกใจก็คอมเมนต์ให้แน่พี่น้องนะคะ กดไลค์นะคะ กดติดตามให้แน่พี่น้องให้ sub เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจยายเตื่อยนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ยายเตื่อยก็ขอตัวนะคะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะสวัสดีเด้อพี่น้องบ๊ายบายไปก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาเทคนิคมาฝากอีกพี่น้องเอ้ย เอามาแชร์กันพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง นี่เด้อ การกรีดยางจะเอาเข้าไปถึงข้างในพี่น้องช่วงนี้หน้าฝนนะคะเนาะ เดี๋ยวหน้ายางสีดำพี่น้องมันเฮ็ดให้เกิดเชื้อรานะคะเลือกเชื้อราโรคเชื้อราเส้นดำเนาะพี่น้อง นี่ นะคะ มันจะเกิดให้ยางเข้าไตหนึ่งแน่นอนเลยพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายแล้วค่ะ